เกลือ ปลา เพราะว่าวิตามินกับพวกผัก
ค่ะ
ตัวนี้ นั่น 20 ลิตรกัน 450
โอ้ แพงเหมือนกันเนาะ
ครับ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเสียสักบาท
ค่ะ
อันนี้คือนี่ เอ็มแต่กับเราเติมยาคูไว้มัน
ค่ะ
เติมบาซิลลัสให้
ถุงพลาสติกถ้าว่าดีๆ อันก็เอามาแยก อีลองทดลองเลยทำน้ำมัน หว่านเลยว่าเอาไปทำอะไรพันพรือ ก็เลยบอกว่าเอาไปทำปุ๋ยหมักแล้วก็ไปเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ลุงหมายมีดมาให้ไหม
ไอ้นี่ตัวเดียวไปเป็นอาหารปลา
อาหารปลา
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็เป็นอาหารปลาหลาย
เดี๋ยว ตัวเดียวไปเลย ค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นรำเลยนะคะ
ครับ รำ รำ นี่คือบอกว่าคาร์โบไฮเดรตนะ
ค่ะ
รำมีคุณค่าทางอาหาร ไม่เห็นหมูกินรำวัวนี่ตาย
มันค่ะ
รำหนึ่งส่วน
ค่ะ
ครับ
ไปเป็นโจทย์ให้เราแล้วนะ
มัน เอ๊ะ ต้อง
ทำพรือคะ ต่างปาล์มเอามาทำอะไร
มาก่อไฟครับ มาก่อไฟ
ค่ะ
มาก่อไฟ ต่างปาล์มนะครับ ต่างปาล์มเก็บไว้ ขี้คร้าน
ค่ะ
ขี้คร้าน
นี่ไว้ทำไมฟืน
ไม่กล้า อันตั้งปาล์มไว้กับ นี่ผมเรียกเสื้อเอามาโปะ ก็เดี๋ยวจะเรียกไปตั้งเปตั้งนั้นให้กินนี้เป็น นี่ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
หัวนี้ลงไปออกนู่น ไปขึ้นรถ
นี่นะ แล้วเวอร์ก็ตั้งให้กินแล้ว <laughs> ไปลาว <laughs> เอ้า ไหนเดียวกันหมด เลย
ครับ ซึ่งนี่พลังงาน เดี๋ยวจะให้ดูว่าระบบพลังงานตรงนี้
นี่พลังงานแสงอาทิตย์
กับพลังงานแสงอาทิตย์กับเนี่ย ดูดน้ำจากนี่มาจ่ายบนพื้นที่นี่ทั้งหมด เดี๋ยว นี่ต้องเรียก ได้ยินแล้วเนาะกลับมา ปลาช่อนปลาดุกกินปลาสวาย แต่จริงตรงนี้เป็นปลากินพืช แต่ว่าปลาข้างนอกมันก้าวมา
ค่ะ
อย่าลงมานะ ลงมาได้แต่ต้องระวัง ครับ เนี่ยนี่ตรงนี้เป็นอาหารสำรองแซนด์วิชปลา
แซนด์วิชปลา
แต่ว่า ไม่จากนี้มันก็ได้กินตรงนี้
ค่ะ
นะ
มันกินพืชอะค่ะ